เคยรู้สึกกลัวกับการกลับไปสถานที่เก่าๆบ้างไหมครับ ใช่ครับ ป๊อปก็เป็นหนึ่งคนที่กลัวการกลับไปสถานที่เดิมๆเช่นกัน
สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ป๊อปจากสะพายกล้องเที่ยว Camera Travel กับ EP ใหม่ของเรา EP นี้ผมไม่ได้พาไปเที่ยวที่ใหม่นะครับ แต่ในครั้งนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนกลับไปเพื่อไป reset ความทรงจำใหม่ครับ แน่นอนว่าคงมีเพื่อนๆหลายคนนะครับ เคยกลัวกับสถานที่เก่าๆ ที่เคยมีความทรงจำเก่าๆอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้เราจะกลับไปเพื่อเอาชนะความกลัวกันครับ และผมจะพาทุกคนไปถ่ายรูปเล่นกันกับสะพายกล้องเที่ยว special หัวหินคนเดียว ฉบับลืมเล่า
ป๊อปเลือกเดินทางด้วยรถไฟชั้น 3 ปกติครับ ส่วนราคาค่าโดยสารนะครับอยู่ที่ 45 บาทไปกลับก็ 90 บาทครับ และเราก็มาถึงสถานีหัวหินครับ ซึ่งด้านข้างสถานีรถไฟนะครับ ก็จะมีคาเฟ่หัวหิน Coffee Station ครับ การมาครั้งนี้ไม่ได้วางแผนไม่ได้เตรียมตัวมา ก็เลยเลือกที่จะมาตั้งหลักที่นี่ก่อนครับ หาโฮสเทลมันตรงนี้แหละ เสร็จแล้วนะครับ เดินทางมาเช่ารถมอเตอร์ไซค์ด้านข้างนะครับ 250 บาท และสำหรับที่พักที่ผมเลือกมาพักในครั้งนี้เป็นโฮสเทลครับ ที่นี่คือ Costa Best หัวหินครับ เปิดประสบการณ์การนอนโฮสเทลครั้งแรกกับราคา 250 บาท ตั้งหลักไม่ได้ไม่รู้จะไปไหน ผมก็มุ่งหน้ากลับมาที่ชายหาดครับ
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว ตอนนี้ผมอยู่ที่ชายหาดหัวหินนะครับ เมื่อเช้าก็คือเก็บกระเป๋าตอนตี 4แล้วก็ดูตารางรถไฟแล้วก็ออกมาเลยนะครับ มาถึงปุ๊บก็ไปเช่ามอเตอร์ไซค์มานะครับ เพื่อนก็ยุนะครับบอกว่าทำไมไม่ขี่รถมาเองนะครับ จะได้ไม่ต้องเช่ารถนะครับ นั่นน่ะสิผมก็งงตัวเองเหมือนกันนะครับ
มาปักหลักอยู่ชายหาดหัวหินพักหนึ่ง ผมก็เดินทางไปที่ตลาดแทมมารีนครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งหัวหินนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสองข้างทาง อีก 4 ชั่วโมงนะครับข้ามปีแล้วใครไม่ได้ไปเคาน์ดาวน์ที่ไหนครับอยู่เมืองก่อนนะอย่าเพิ่งรำคาญล่ะ
ส่งท้ายปี 2020 ที่ชายหาดหัวหินครับ เป็นครั้งแรกที่ผมมานอนต่างที่คนเดียว ยอมรับว่านอนไม่ค่อยหลับ วันนี้เลยตัดสินใจตื่นมาถ่ายรูปพระอาทิตย์ครับ
อรุณสวัสดิ์นะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่กับเช้าวันแรกปี 2021 ตื่นเช้ามาวันนี้ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆนะครับผม ก็ อะไรที่ เจอสิ่งแรกวันนี้ก็ขอให้เป็นสิ่งที่ดีแล้วกันนะครับ
มาหัวหินกี่ทีก็ต้องมาที่นี่ครับ วัดเขาตะเกียบครับ ไหนๆมาแล้วก็มาแวะไหว้พระแวะเก็บภาพกลับไปซะหน่อยครับ
แต่จากตรงนี้นะครับ จะลองดูว่าจะไปแวะตรงไหนได้อีกนะครับ เพราะว่ารถไฟกลับเรานะครับ มันรอบบ่าย 2ถ้าแวะทันเดี๋ยวจะแวะอีกที่หนึ่งนะครับ ไปละ เจอกัน
ที่สุดท้ายที่ป๊อปแวะมาก่อนกลับนะครับ เป็นที่ที่ป๊อปยังไม่เคยมาเหมือนกัน ที่นี่คือชายหาดหัวดอนครับ ซึ่งบริเวณนี้จะมีคนเล่นเซิร์ฟเยอะมาก นี่ก็เป็นครั้งแรกที่มาเหมือนกันครับ เสร็จแล้วเราก็นำมอเตอร์ไซค์มาคืน เพื่อเตรียมเดินทางกลับกรุงเทพครับ นี่เป็นการมาหัวหินครั้งที่เท่าไหร่ของป๊อปแล้วไม่รู้ แต่ครั้งนี้ป๊อปทำสำเร็จแล้วครับ หากเพื่อนๆมีประสบการณ์หรือความทรงจำที่ไม่ดีของสถานที่ไหนๆ ให้ลองกลับไปเพื่อเก็บความทรงจำนั้นใหม่อีกครั้ง เพราะสถานที่ไม่ได้ผิดอะไร และความทรงจำที่ดีนั้นสามารถสร้างใหม่ได้ในทุกวันครับ
ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป๊อปและสะพายกล้องเที่ยวต่อไปด้วยนะครับ ฝากกลุ่มแชร์เทเวลแล้วพบกัน EP หน้าครับ